ไม่ได้เจอปีเก่านะ
ใจเย็นนะครับ เด็กน้อยกำลังตีป้อมกันนะครับ
ตอนรื้อนี่อ้อเร็วๆเนอะ
เพราะไอ้ดูสเต็ปลูกหาสามมันอยู่มันได้ยากหน่อย
อ๋อจะ อ๋อมันเป็นสเต็ปลู53เลยยากเลย ปั๊มน้ำมันเครื่องซิ่ง KDR ตอนแรกว่าจะเอาแบบ CNC ครับก็เลยคิดไปคิดมามันไม่มีใครมองว่าอยู่ข้างใน ก็เลยเอาแบบรอมาแทน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้จะให้ร้ายใคร เนื้อหาในคลิปวิดีโอมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น เรื่องลามก ดื่มสุรา ดูดบุหรี่ เป็นต้น บุคคลอายุต่ำกว่า 18 ปี ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด ท่านผู้ชมทุกท่านควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยใน EP นี้ยังอยู่กับเรื่องราว story การปั้นรถเวฟ125ของผมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ฝนพรำนะครับคิดว่าเจ้าของตื่นเช้าครับเบิ่งนาฬิกาเที่ยงกว่าแล้วก็วันนี้เราได้นัดกับช่างเท่ว่าเราจะประกอบเครื่องกันนะครับตามจริงก็มันจะประกอบได้นานแล้วแหละแต่ว่าถ่ายคอนเทนต์ลงเป็น story เป็น EP ไปนะครับก็ต้องได้รอกันว่างตรงกัน วันนี้ซึ่งก็อาจจะเลื่อนแล้ววันนี้แต่ว่าวันนี้ก็ฟื้นมานะครับเพราะว่าวันนี้มันเป็นฝนตกด้วยบรรยากาศดีครับ จริงๆแล้วเมานอนตื่นเที่ยงนะครับไปชมกัน การประกอบเครื่องของช่างเท่นะครับเวฟ125ของผมลูก53ลูก53ไป และแล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงร้านช่างเท่แล้วนะครับเดี๋ยวรอช่างเท่เตรียมของ <laughs> เดี๋ยวมาดูการประกอบเครื่องของช่างเท่เลยครับผมก็สั่งสเต็ปลูก53ไปนะครับ วันนี้ก็ น่าจะไม่ได้สตาร์ทน่าจะพรุ่งนี้สตาร์ทนะครับ มาดูกันครับวันนี้มาพบกับช่างเท่อีกเช่นเคย พร้อมแบบเมื่อนี้
ครับพร้อมครับ
อ๋อพร้อม
กำลังเซ็ตสปริงรางวาล์วอยู่ครับ
เซ็ตสปริงวาล์วนะ นี่ครับอันนี้ก็เป็นแข้งกลาง ล้างเรียบร้อยนะครับพร้อมประกอบ สั่งลูก53แต่ทำไมคว้านแข้งมาด้วยไม่รู้ครับอันนี้ผมไม่รู้ นี่ครับ สั่งเป็นลูก53นะครับแต่ว่า ลงกลึงเขาคว้านมาให้
ครับผม
โอ้ ลูก53แต่ว่าลงกลึงคว้านแข้งมาให้ด้วยนะครับ ไม่รู้ทำไม
วันนี้บรรยากาศจืดๆหน่อยครับฝนตกครับฝนตก
ฝน ตกเมื่อนี้ฝนตก พายุเข้าครับเมื่อนี้ โอ้เบิร์น็อต แค่แล้วโหลดคันเป็นเฮาเสียที จำบ่ได้ นั่นก็คือแคม
แคมเฮงครับ
เฮงนะครับแคมที่เราเลือกใช้เป็นแคมเดิม
แคมเดิม
แต่ว่า
แคมลูก53
แคมลูก53นะครับ ก็ยังใช้แคมสเปคเดิมอยู่แต่ว่าเป็นของเฮง
ครับผม
สูตรไหน
ขนาดลูกวาวลูกขนาดลูก53นะ
วาวลูก53ครับ นี่โอ้แบบ เขาเรียกอะไรแพ็กเกจจิ้งเขาทำมาดีมากครับ นี่ สวยสวยกล่องก็สวยนะครับ กล่องสวยเป็นแบบสไลด์
วันนี้ก็ เอานี่ออกข้างเดียวนะครับไม่ต้องเอาบอกหมดนะครับ
เอาอย่างออก
นี่ครับ เป็นซีลกันนะครับ
ซีล
กันเครื่อง ถ้าเราออกหมดมันจะกลายเป็นน้ำมันเครื่องมันไม่ปั๊มเข้ามามันจะรั่วหมดเลย
อันนี้เป็นสูตรของทางร้าน
ครับ สูตรอยู่แล้วครับ
มันเป็นสูตรอยู่แล้วอ๋อไม่ใช่นึกว่าเป็นสูตรของทางร้าน
เดิมมันก็มีมาข้างเดียว
อ๋อซีลลูกปืน
นี่มันจะมีหู
อ๋อ น้ำมันเครื่องไปเลี้ยงอ่ะ
กันเท่าเอานี่ออกหมด กันเท่าเอานี่ออกหมดมันสิไกลก็ที ว่าไงคือน้ำมันเครื่องมันสิหัวเลยนะหัวมันจะมีมันจะเป็นในฝามันจะมี หัวมันเครื่องมันอยู่นะ
ให้มันเลี้ยงแต่แคมไว้ไง
แมนมันเลี้ยงแคม ว่ารอบสูงมันก็ โอเค
อันนี้ก็เป็นสูตรของทางร้านครับ นี่ก็ ประกอบฝาเสร็จเรียบร้อยเซตฝาเสร็จเรียบร้อยครับก็ จะมาขึ้นแข้งกลาง
ครับ
รับประกันสุดสายตาครับ
หมดประกันครับผม ผิดพลาดไปแล้วหมดประกัน
หมดประกันเลยปกติเขาประกอบในห้องอุณหภูมิคงที่เนาะแบบว่า ไม่มีฝุ่น อันนี้เราประกอบแบบว่าเมื่อฝนตกแล้วก็ประกอบไปพร้อม
แบบชื้นๆ แล้วก็จะใส่ลูกปืนนะครับ
อันดับแรกเราลูกปืนเกียร์ก่อน
ครับลูกปืนราวเกียร์
ลูกปืนราวเกียร์ ใส่ไปที่เรียบร้อยเลยครับลูกปืน มันไซส์ขนาดเท่าไหร่เราต้องได้เฮ็ดเสาใหม่เลย
เขายืดได้ดิ
ฮะอ๋อถ้ายืด
ถ้ายืดจะเปลี่ยน
เพราะถ้าเราได้ย้ายลักนี่มันต้องลูกไซส์เท่าไหร่70ขึ้นบ่
70แล้ว60
ถึงได้ย้ายลักเลย
อันนี้หาสามนี่เขาต้องย้ายลักไปแล้ว
ลูก53เขาก็
ต้องเปลี่ยนย้ายหลัก
ไม่ต้องย้ายลัก ขั้นตอนต่อไปครับก็ใส่ข้อ เหวี่ยง นานหน่อยเพราะว่า แกลักเสามีปัญหานิดนึงครับ แก้นานหน่อย ข้อนี้ก็ข้อเดิมครับ ข้อเดิมชักเอานะครับ
ข้อเดิมชักเอาครับ
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python. Grab what I like real fast, choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I
มันมาซุดบ่เมื่อกี้เลย ต้องหองอีก
30รถไฟออกอะไรพี่
ฮะลนไฟ
อ๋อรถไฟก็เลย แล้วหมดมีนี่นะก็เลยใส่นะ
อ๋อคือมีเครื่องทุ่นแรงก็จะใช้เครื่องทุ่นแรง แต่เมืองโซนจะใช้แห้งหลายแล้วมันบ่ทุ่นเลยอ๋อปกติเนาะลนอลูมิเนียมเอาแล้วก็อันนั้นเลย
รถไฟเอาเราก็ใช้เวลากันแหละ
ก็ใช้เวลาลนไฟอีก
Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind you know I'll always manifest it.
Look what I'm becoming. In my mind I'm running all around circles. Better thoughts are coming.
ใจเย็นนะครับ เด็กน้อยกำลังตีป้อมกันนะครับ
ตอนรื้อนี่อ้อเร็วๆเนาะ
เพราะไอ้ดูสเต็ปลูกหาสามมันพี่มันได้ยากไง
อ๋อจะ อ๋อมันเป็นสเต็ปลูก53เลยยากเลย
เราทำสเต็ปลูกหาสามได้ยากได้ไหม
And my mind is like a reflex. It knows just what I need next. If I could just believe, then I know I could turn all of my thoughts into a real threat. 'Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind you know I'll always manifest.
ต่อไปก็ใส่แข้ง
ใส่แข้งครับ
ด้านนี้ ใส่แข้ง คือในเครื่องมันก็มีแค่นี้
มีแค่นี้พี่
ไม่มีอะไรมันซับซ้อนแต่ภายนอกเนอะ
ใช่
พวกชุดฟงชุดไฟ
โอ้ห่างเยอะอยู่
เออ
ห่างเยอะอยู่ห่างเยอะอยู่
โอ้ห่างเยอะอยู่ <laughs> เออ ข้อเดิมข้อเดิมข้อเดิมชักเองครับ <laughs> ห่างเยอะเยอะ ว่ายังเหลืออีกเยอะครับ
นี่เลย ทำเป็นลูก59น่าจะถึงอยู่ครับ
<laughs> จะต้องท้าสเต็ปอันขี่ไปหน้าคันแดงนะอันนั้นอาจจะชิด
นั้นชิดแน่นอนนะ
ชิดแน่นอน
ดูแข้งไว้รอแล้ว
น่าจะ แข้งไม่มีเลดก็แข้งหล่อครับ แข้งหล่อ KDR เข้าไปเมืองสุดหนึ่งมันก็5,000 กว่าบาทเลย
โอ้ถ้าหาพันซื้อรถอีกคันหนึ่งเว้ย
<laughs> 5,000แต่โอ้ CNC บิลเลตบ่ไหวอ่ะ หมื่นทุนเนาะ
แต่มันก็เหลื่อมง่ามมันดีเลยครับ
เออมันก็เลื่อมงามอยู่ แต่เฮาเมืองโอ้ถ้าสิเปลี่ยนแข้งใหม่เฮาเมือง KDR ตัวแข้งหล่อนี่ก็อันนั้นอยู่มันก็หนาทนโอ้
อืม
ไม่เน้นโชว์เน้นทน
เพื่อขาดบ่
มัน เออแต่ว่าเห็นเขารีวิวว่ามันเกียร์มันก็ถอยมาเป็นวะให้ช่วงคอมันชักมันได้เยอะ
แม่น มันยับหนา ยับไปข้างหน้า
เออ
จักเคยก็แข้งอิหยังพุ่นน่ะ
อืม
ยับไปข้างหน้า
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me.
ปกแล้วครับ
เอาประกบมันเข้าไป ชิดเป๊ะ
Slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just
เนี่ยครับ ถ้ามาใส่ตัวนี้ก็ไม่เห็นก็จะไม่มีเกียร์นะครับ
อันน้อยๆ
ใช่ครับ นี่ตัวนี้มันเป็นไฟบอกเกียร์
สามมือบ่ไอ้เห็น ผมยังให้
ประมาณนี้
เฮ็ดหาซิเมนต์เป็นใจแล้ว
แล้วก็
พุ่มพุ่น มึงอ่ะก็พุ่ม
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python. Grab what I like real fast, choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
'Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it.
ถอดเวลาถอดก็ต้อง
นี่ จุดสำคัญ
เก็บไว้ดีๆนะครับ
อืม
มันหาย
หมึก หายคือเรียบร้อยเลย
หายเรียบร้อยเลยกลายเป็นของหายากเลย
กลายเป็น rare item เลย
กลายเป็นของหายากเลย
ปั๊มน้ำมันเครื่องซิ่ง KDR ตอนแรกว่าจะเอาแบบ CNC ครับก็เลยคิดไปคิดมามันไม่มีใครมองว่าอยู่ข้างใน ก็เลยเอาแบบหล่อมาแทน ปั๊มใหญ่ขีดแรงกว่าเดิม โอ้ลูก53ใช้ปั๊มใหญ่ขนาดนี้เลย
ใช่เลยพี่
คาร์ด คือเขาบอกว่าเป็นคาร์ดซิ่งคาร์ดแต่งแต่ไม่รู้มันแต่งมันซิ่งยังไง มัน no logo ด้วยครับไม่มีโลโก้อะไรเลย หรือว่ามันแท่นคาร์ดบ่
เออเนาะ คาดก่อน
ฮะ
คาดก่อน
คาร์ดก่อน ข้างหน้าไหม
แมน
เอาตัวว่าตัวสิไปย้ำเอา
บ่ย้ำมาเลยดิ อันนี้ชาบมัน
เออ
แต่ว่าหมดนั่นแหละ
<laughs> อะไรนะ
<laughs> หมด มันก็ต้องซื้อใหม่พี่
อันไหนตัวอันนี้นะ
เออตัวนี้
ตัวสามเหลี่ยมนะ โอ้ สออะไรมีขายบ่
มี
อ๋อเขานึกว่าย้ำเลยไปย้ำอันนั้นไม่หมดเด้
โมเมนต์
ก็คือย้ำแต่ชามมัน
ย้ำไปชามไปเลย ต้องหมุนก่อนนะครับถ้าไม่งั้นต้องมีมันจะมีเสียงนะครับ
ต้องลองขบมันดูก่อน
เออ
เอานิ้วมือ มันสปริงแต่งอยู่ป่ะพี่หรือว่ามันสปริงเดิมหรอ
ฮะ
สปริงคาร์ดเลย สุดคาร์ด
มาที่แต่งนี่พี่ มันบอกว่าใส่สำหรับของแต่งรถหรือรถยนต์
โอ้มันบอกคาร์ดแต่งมันบอกคาร์ดซิ่งคาร์ดแต่ง สำหรับเวฟ125
ของใหม่ก็จะฟิตหน่อยสักหน่อยนะครับ
งงละ เล่นปึ๊บ ฝั่งนี้ก็เสร็จแค่นี้
ไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่า ตอนนี้ยังไม่มี
เออ คาร์
เออ
ดหน้า
เออ ประกอบลูกสูบแล้ว นะ เราจะประกอบพรุ่งนี้จะเป็น
ฮะ
EP 2
แล้วแต่เอาซ้ำนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวมื้ออื่นเอาโครงมา ขึ้นเครื่องมันอันนั้นเลย จะสตาร์ทแน่นอนมื้ออื่น โอเคครับ ก็ ประกอบเครื่องเนี่ยเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้เอาโครงมาขึ้นใส่ เราก็จะใส่ฝั่งนั้นเลยเพราะว่าอันนี้ก็ลืมซื้อคาร์ดอันนี้มา แค่นี้ก่อนไปบ๊ายบาย